สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับนำข่าวมาบอกผู้ใช้แอปธนาคารทุกธนาคารนะครับใครใช้แอปธนาคารอยู่ฟังเหลือเวลาสามวันในการแก้ไขครับ อันนี้เฉพาะคนที่เคยได้รับ ข้อความแจ้งเตือนผ่านแอปเท่านั้นเท่านั้นนะครับจึงแก้ไขสำหรับใครที่ไม่ได้รับข้อความแจ้งเตือนผ่านแอปธนาคารไม่ต้องแก้ไขอะไรเพราะว่าท่านปกติดีนะครับ รายละเอียดครับ เขามีการยกระดับความปลอดภัยในการใช้โมบายแบงกิ้งหรือใช้แอปธนาคารนะครับเพื่อป้องกัน ผู้ใช้ บัญชีม้านะครับ ก็ ก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อเดือนกุมภามีนาที่ผ่านมานะครับ หลายธนาคารทุกธนาคารนั่นแหละครับ ได้มีการส่ง ข้อความแจ้งเตือนไปยังแอป สำหรับท่านที่ใช้แอปอยู่นะครับ ใครที่ได้รับข้อความแจ้งเตือนไปแล้วนะครับ อันนี้ให้ท่านแก้ไขนะครับ สาเหตุที่ท่านได้รับข้อความแจ้งเตือนเพราะว่า ท่านใช้ซิม ไม่ใช่ชื่อท่านทำนองนี้ หรือชื่อผู้ใช้ซิม ไม่ตรงกับ ชื่อผู้ใช้แอปธนาคารหรือชื่อผู้เปิดบัญชีธนาคารอันนี้ใครได้รับข้อความแจ้งเตือนใครได้รับข้อความแจ้งเตือนผ่านแอปนะครับให้ไปแก้ไขด่วนโดยนำโทรศัพท์ ที่ท่านใช้อยู่นั่นแหละ ติดต่อเครือข่ายมือถือ ที่ท่านใช้ซิมนั้นอยู่ท่านใช้ซิมค่ายใดก็ไปติดต่อเครือข่ายมือถือนั้น ภายในไม่เกินสามสิบเมษายนก็เหลือเวลาอีกสามวันก็คือยี่สิบแปดเมษายนยี่สิบเก้าเมษายนและสามสิบเมษายนนะครับติดต่อเพื่ออะไรครับเพื่อเปลี่ยนแปลงลงทะเบียนผู้ใช้ซิมรายนั้นให้เป็นชื่อของท่านนะครับชื่อของท่านก็จะเป็นชื่อเดียวกันกับ ชื่อผู้เปิดบัญชีธนาคารและผู้และชื่อผู้ใช้แอปธนาคารนะครับจึงจะใช้แอปต่อไปได้ถ้าหากว่าท่านไม่แก้ไขนะครับ พ้นสามสิบเมษายนหกแปดไปแล้ว ท่านอาจถูกระงับการใช้แอปนะครับ ข้อควรระวังครับระวังมิจฉาชีพ ธนาคารทุกธนาคารไม่มีการส่ง แจ้งเตือนผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับ หรือธนาคารทุกธนาคารไม่มีการโทรติดต่อกับท่าน ใครที่มีปัญหา ชื่อผู้ใช้ซิมไม่ตรงกับชื่อผู้เปิดบัญชีไม่ตรงกับ ชื่อผู้ใช้แอปธนาคารนะครับ ธนาคารเขาจะแจ้งข้อความผ่านแอปเท่านั้นนะครับ เอาละครับเฉพาะคนที่ได้รับข้อความแจ้งเตือนผ่านแอป จึงไป ติดต่อเครือข่ายมือถือเพื่อทำตามที่เราบอกเมื่อกี้นะครับโดยแก้ไขภายในไม่เกินสามสิบเมษายนหกแปดเท่านั้นนะครับหากพ้นกำหนด ท่านอาจถูกระงับการใช้แอปนะครับ ทั้งหมดก็คือเรื่องราวมาบอกผู้ใช้แอปธนาคาร เฉพาะผู้ที่ได้รับข้อความแจ้งเตือนผ่านแอปนะครับ บางคนได้รับนานแล้วยังไม่ไปแก้ไขรีบไปแก้ไขนะครับเหลือเวลาสามวันครับสวัสดีครับ